สวัสดีครับนะครับ ก็เจอเจอกันนะครับผมกับพี่น้องนะครับชาวเครื่องเสียง นะครับพี่น้องสมาชิกนะครับที่รักทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับจากทางเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเจอกันดึกหน่อย นะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วพี่น้อง <laughs> นะครับอ่ะนะครับพอดีไม่ได้ลงคลิปนะครับเมื่อวาน นะครับวันนี้นะครับได้สินค้าสวยๆมาหนึ่งตัว นะครับขึ้นฮอดพี่น้องแฟนเพลงนะครับแฟนรายการพุ่นดิ <laughs> นะครับวันนี้มีสินค้านะครับประเภทของ crossover cross แยกเสียง นะครับมาฝากให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกันนะครับถูกอกถูกใจ นะครับคอยสั่งซื้อนะครับไม่ถูกอกถูกใจไม่ว่ากันนะครับขอแค่เข้ามารับชมและกดติดตามนะครับแค่นี้ก็นะครับดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ วันนี้นะครับนำเสนอเป็นนะครับคอร์สแยกเสียงนะครับจากค่าย DBX นะครับรุ่น สอง สาม สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้เป็นคอร์สสามทาง นะครับซึ่งสามารถเล่นสองทางได้ นะครับ พิเศษหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นของแท้นะครับงานจากมหาจักรเลยนะครับดูนะครับใกล้ๆเลย นะครับสภาพโดยรวมก็ประมาณอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับรอบนอกก็มีรอยขีดข่วนตามการใช้งานนิดนึง นะครับนี่ครับของแท้จะเป็นแบบนี้เลย นะครับดูบอร์ดนะครับอ่า เห็นไหมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแสงแป๊บหนึ่งนะครับ ปั๊บนี่นะครับเห็นไหมล่ะนี่ <laughs> อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับดูนะครับนี่ครับสวยๆเลย นะครับเสียงดีมาก นะครับรุ่นนี้นะครับของแท้ แน่นอนนะครับไม่จกตา <laughs> นะครับนานๆมาทีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนานๆมาทีนะครับค่ายนี้ของแท้เสียงดี นะครับใครที่ยังไม่มีคอร์สแยกเสียง นะครับไว้ใช้งาน นะครับผมก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับราคาวันนี้นะครับจัดเสนอขายในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทย นะครับอ่าไม่ต้องคิดนานครับพี่น้องครับไม่ต้องคิดนานนะครับนานๆมาทีเสียงดีแน่นอนนะครับอ่าเล่น ของแต่ละทีนะครับผมอยากให้เล่นอย่างนี้ไปเลย นะครับส่วนใครที่ยังงบไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเราก็ ยังมี บริการพี่น้องเรานะครับในส่วนของอ่าตัวที่ราคาที่ถูกกว่านี้ นะครับเสียงดีเหมือนกันนะครับแต่นะครับอาจจะไม่สู้ของแท้เนาะนะครับอ่ะนะครับผมฝากพี่น้องด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับอ่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับแล้วก็การอ่าแจ้งพี่น้องนะครับการดูเบื้องต้นนะครับอ่าคอร์สตัวไหนแท้ไม่แท้นะครับการดูเบื้องต้นหนึ่งนะครับหม้อแปลงนะครับดูนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนของนะครับ อ่าส่วน volume นะครับข้างในนะครับจะเป็นตัวลักษณะเป็นตัว T นะครับ ลักษณะเป็นตัว T โอ้มือคือดำแต่เนาะนี่ครับ ตัว T แบบนี้นะครับนี่คือของแท้แน่นอน นะครับพี่น้องครับของแท้แน่นอนนะครับผมใครที่อ่าไม่ซื้อที่นี่นะครับไม่เป็นไร นะครับ ไม่ซื้อที่นี่ไม่เป็นไร นะครับผมก็แจ้งพี่น้องสมาชิกก่อน นะครับเผื่อพี่น้องสมาชิกไปเจอที่อื่นนะครับที่ราคา พอไปพอมานะครับก็สามารถจัดได้เลยนะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับรบกวนพี่น้องตอนดึกๆ <laughs> นะครับใครยังไม่นอนนะครับฝากดูคลิปด้วยเด้อนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับอย่าลืมกดติดตาม ไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือทาง อ่า YouTube นะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับแต่ก่อนจะนอนก็อย่าลืมดูคลิปด้วยแล้วกัน <laughs> นะครับผม สวัสดีครับ